พักคอยเราต้องรอดค่ะพี่ไดพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเริ่มต้นได้ยังไงอยากให้พี่ไดเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆ มันเริ่มตั้งแต่เมษาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็คุณจ๊ะนะคะ
ค่ะ
คุณจ๊ะนงผณีใช่ค่ะ
ค่ะพี่จ๊ะอาร์สยามค่ะ
มีคน direct message ไปใน Instagram แล้วก็บอกว่าติดโควิด หายใจไม่ออกช่วยด้วยณตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราช่วยเขาประสาน
อืม
ค่ะ
คือด้วยความที่ว่าเราทุกคนอะอยู่ในวงการเราจะมีคนที่เรารู้จักเยอะใช่ไหมคะพอเราใช่เราก็เลยช่วยเขาประสาน
ค่ะ คอนเน็กชันต่าง ๆ
พอประสานได้หนึ่งเคส คุณจ๊ะเขาก็เป็น พี อาร์ ที่ดีค่ะ เขาก็ช่วยโพสต์ เอ้ยเราสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พอโพสต์ว่าแบบเราช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ คนก็ส่งเข้ามาเรื่อยๆ คราวนี้ไหลมา direct message ใน ไอ จี ของทั้งสองคนณตอนนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราช่วยเขาไม่ทันน่ะ มันรู้สึกไม่ดี
ช อือฮึ
ก็เลยตั้งเป็นเพจขึ้นมา แล้วนะตอนนั้นนะคะ
อืม
เราจะมีกลุ่มมันคล้ายๆกลุ่มแบบสาวๆ เราจะเมาส์กันน่ะว่าแบบแกวันนี้แกไปทำงานที่ไหน
อือฮึ
ไปโมโนเหรอ โมโนมีคนติดโควิดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วนะตอนนั้นก็คือทำแบบมั่วๆ ไม่ได้คิดอะไร เออ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี ก็เลยตั้งว่าเราต้องรอด
อืม
พอแค่มีความรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะติด
อืม
ฉันไม่สน พวกเราต้อง
ต้องรอด
ต้องรอด
รอดเท่านั้นเองค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการตั้งเพจขึ้นมา
อืม